วันนี้นะคะป้าโอ้ทขอเปิดบล็อกใหม่นะคะบล็อกใหม่ของป้าโอ้ทเป็นบล็อกเล่านิทานทานทานนะคะป้าโอ้ทเนี่ยเป็นผู้ที่ มีความใฝ่ฝันอยากจะวาดการ์ตูนมานานเนิ่นตั้งแต่อยู่ Thai นะแต่ก็ไม่มีพรสวรรค์มีแต่พรแสวงไม่สามารถนะคะ ไม่เคยเรียนแต่ตอนที่เรียนรามคำแหงเนี่ยนะ เคย เรียน1คลาสนะคะเป็นวิชาเลือก ไปนั่งวาด เจ้าหน้าเหลี่ยมแล้วได้เกรด G รามคำแหงเขาจะมี J กับ P G กับ P อ่ะ ก็สรุปเวลาผ่านมาจนมาอยู่อเมริกาเนี่ย โบ๊ทมีนายทุนส่งให้โบ๊ทไปเรียนศิลปะค่ะ เรื่องเรียนเนี่ยนะมันมี background เยอะแยะมากมายนะถ้าคุณสนใจคุณก็ไปหาดูได้ในอัลบั้มป้าโอ้ทเรียนอเมริกานะคะทุกคนเน่โบ๊ทเอามาให้ดูนะคะเว็บนี้โบ๊ทจะเล่าทั้งภาษา Thai ภาษาอังกฤษสลับกันไปนะเน่เน่เน่เอาตัวอย่างมาให้ดูครั้งหนึ่งนะคะป้าโอ้ทเนี่ย มีกลุ่มเปิดใน Facebook เอาไว้แล้วก็ให้เพื่อนทำการบ้านแต่งเรื่องแต่งนิทานเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าโบ๊ทจะคิดได้นะ ทีนี้ในเว็บนี้เนี่ยโบ๊ทจะไม่เอาเรื่องของเพื่อนมาใส่นะแต่เรื่องของเพื่อนน่ะมีเอาใส่ไว้บ้างอยู่ในบล็อกภาษาอังกฤษนะคะคือบล็อก A B Z Z นี่นะคะซ้ายมือนี่นะถ้าคุณสนใจก็แวะไปดูไปหาไปอ่านได้นะ แล้วก็จะมีวิดีโอที่แชร์จาก YouTube อยู่ในช่องนั้นด้วยที่เกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ มาดูกันเรื่องนี้เนี่ย โป๊ดเคยจะทำหนังสือไงโป๊ดเลยมี การ์ตูนวาดเอาไว้แล้วจำนวนหนึ่งนี่ก็คือเจ้าควายนะคะเป็น พระเอกของเรื่องหนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวโป๊ดลืมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโป๊ดลืมเอาภาพมาใส่คือเจ้ากานะคะ คุณแวะไปดูคุณจะเห็นภาพเจ้ากาแต่นะตอนนี้ไม่มีนะโป๊ดลืมเดี๋ยวเอาภาพเจ้ากามาใส่อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็มีนี่เป็นไงล่ะสวยสะถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรนะ คุณต้องเข้าไปฟังโป๊ดเล่าในช่องอิงโอ๊ตนะคะว่าจะอ่านภาษาอังกฤษให้ด้วยเป็นการฝึกนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะตอนแรกเนี่ยโป๊ดจะมาเล่าในบล็อกนี้ด้วยแหละแต่ว่าโป๊ดยังสองจิตสองใจอยู่ไง ว่าจะเล่าดีไม่เล่าดีนะ นี่นะคะก็เอามาบอกกล่าวกันนะคะแวะเวียนกันไปดูได้นะ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าสัตว์สองตัวนะคะเจ้าสัตว์สองตัว เอางี้เดี๋ยวโอ๊ตขอใส่ภาพ ของเจ้ากาก่อน เพื่อจะได้สมบูรณ์ในการเล่าเรื่องนะคะ นี่ก็คือคลังภาพที่โบ๊ทวาดเอาไว้นะโบ๊ทดูก่อนว่ามีภาพเจ้ากาเก็บไว้หรือเปล่าเนี่ย นี่ มีอ่ะงั้นเดี๋ยวโบ๊ทเอาเจ้ากาใส่เลยนะ เอาเจ้ากาใส่ไว้ ตรงไหนดี เอาใส่ไว้ใต้ตรงนี้เจอแล้วไว้ต้นๆนะคะ วิธีการของป้าโอ๊ท ใครอยากจะให้ป้าโอ๊ตแนะนำการเขียนบล็อกก็ได้นะโบ๊ทมีวิดีโอทำไว้เหมือนกันนะทำไมมันเป็น center ไปซะแล้ว ไม่เอา center สิ <laughs> เดี๋ยวโบ๊ทเอาเจ้ากาใส่ก่อน โอเค เจ้ากากับต้นมะพร้าวนะคะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องมันไม่มีต้นมะพร้าวหรอกนะ ภาพเข้าไป แล้วเดี๋ยวโบจะเล่าให้ฟังทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆ จริงๆแล้วเนี่ยโบมีเรื่องที่เล่าอยากจะเล่าครั้งแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้ากบโชค แต่ว่าเจ้ากบโชคโบยังมีภาพไม่เยอะไง โบก็เลยเอาเจ้ากาก่อนละกัน ภาพ เดี๋ยวเอาตัวหนังสือกลับที่เดิมก่อน มันเป็นตรงกลางหมดเลยโบไม่ชอบ สักครู่นะคะ นี่ เป็นมนุษย์ที่มีความสามารถหลากหลายไง <laughs> บอกแล้วโอ้ปะโอ๊ตเนี่ยหลงตัวเองใครยังไม่ได้ไปฟังที่วดคุยเรื่องหลงตัวเองไปฟังนะทุกคน แล้วคุณจะรู้ว่ามันคืออะไร อ่ะ มา เรียบร้อยมาโบจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นภาษา Thai โบเขียนไว้ว่า มี เจ้ากา กับเจ้าควายเนี่ย เขาอยู่ที่ กลางทุ่ง อยู่ที่กลางทุ่งแห่งหนึ่งนะ แล้วเจ้า กาเนี่ยเขาอยู่บนหลังเจ้าควายแล้วก็บอก เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยได้ยินอะไรไหมเจ้าแก่ <laughs> เจ้ากาเขาเรียกเจ้าควายว่าเจ้าแก่นะ ไอ้เจ้าควายก็บอกไปไกลๆไปไกลๆฉันรำคาญเหลือเกินเนี่ยมาทำเสียงดังอยู่ได้เจ้ากาบอก เงียบๆสิเงียบๆได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงอะไรนั่น เสร็จปุ๊บ เขาก็ช่วยด้วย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 มันต้องมีอีกตัวหนึ่งเอาอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะลืมตัวละครแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนว่ามันมีภาพหรือเปล่า <laughs> นั่นคือเสียงของพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์พระอาทิตย์ร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยพระอาทิตย์ต้องเสียงแมนแมนอะแต่พระอาทิตย์ของโบเสียงเป็นผู้หญิงซะละ แป๊บหนึ่งนะคะขอพหาก่อนว่ามีภาพพระอาทิตย์ไหมในที่นี้นี่ไงนี่ไงพระอาทิตย์มีโอ้ my god คือตั้งใจมากไงตอนนั้นแบบจะทำเป็นหนังสือแล้วปรากฏว่า มันยังทำไม่ได้เพราะมันน้อยเกินไงโอ๊ตต้องทำให้มันมีแบบ ประมาณสัก 50-60 หน้าไงมันถึงจะคุ้มกับค่าพิมพ์หนังสือไง เดี๋ยวโอ๊ตขอหาเอาพระอาทิตย์ใส่ตรงไหนดีเนี่ย เอาพระอาทิตย์ใส่ ตรงนี้ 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 ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ละกัน <laughs> แป๊บนะเดี๋ยวเล่าต่อสักครู่นะคะพระอาทิตย์ก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดานะป้าโอ๊ตเนี่ยไม่ธรรมดาขอบอก <laughs> เป็นคนมีของ <laughs> ไม่มีใครบอกหรอกป้าโอ๊ตรู้ตัวเอง เป็นไง นี่แล้วก็ อัปเดตอ่ะ โอเคแล้วก็มาดูเรื่องกันต่อนะคะ มา ทีนี้ เขาก็ได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะเจ้ากาน้อยก็บอกว่า เงียบๆสิเงียบๆสิเจ้าโฟลว่าเออกำลังฟังอยู่เนี่ย เขาบอกอยู่ไหนอยู่ไหนไหนเธออยู่ไหนพระอาทิตย์ก็บอกว่าแงนหน้าขึ้นมาดูสิเจ้าสองคนไอ้พี่เจ้าสองคนเจ้าสองตัว เขาก็แงนหน้าขึ้นไปอ้าวท่านพระอาทิตย์เหรอมีอะไรล่ะ <laughs> พระอาทิตย์ก็บอกว่า เร็วเร็วเจ้าสองตัวรีบไปที่กระท่อมที่แม่น้ำเร็วๆเข้า มีแม่งูไม่สบายแม่งูป่วยอยู่ในนั้นไปช่วยหน่อยเร็วเพราะว่า แม่น้ำตอนนี้กำลังโมโหมากกำลังโกรธแค้นอะไรไม่รู้โกรธแค้นเคืองโกรธอะไรนะเจ็บแค้นเคืองโกรธโธ่ฉันได้ตายละจะร้องเพลงก็ร้องไม่ถูกเสร็จปุ๊บ พระอาทิตย์ก็บอกไปเร็วๆงูเขาไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยเจ้าไปช่วยเขาหน่อยเจ้าสองตัวก็รีบไปเลยเจ้านกไอ้ไม่ใช่เจ้านกเจ้ากาก็บินนำหน้าไปเลยแล้วก็มาเจอกระท่อมเฮ้ยป้าโอ๊ตไม่มีภาพงูอ่ะได้แหละนี่คือภาพที่โอ๊ตต้องเขียนเพิ่มนะคือไม่มีภาพงูแล้วก็ไม่มีภาพไข่กับกะลาเดี๋ยวไว้โอ๊ตวาดเพิ่มทีหลังก็ ไปเจอกระท่อมจริงๆแล้วก็ในกระท่อมก็มีแม่งูขาวตัวหนึ่งนอนอยู่ซึ่ง มีไข่อยู่อีก4ฟอง มีไข่4ฟอง เจ้าควายก็ถามว่าเธอเลื้อยไหวไหมประมาณว่าเธอ ขยับตัวได้ไหมนั่นเองนะแม่งูก็ตอบว่า ฉันขยับตัวได้แต่ฉันไม่มีแรงมากพอที่จะเอาลูกของฉันไปด้วยนี่ เจ้าควายก็บอกไม่เป็นไรเธอไม่ต้องกังวลเธอรีบออกไปเลยด้วยตัวเธอแล้วอ่ะก็เอานี่ ลูกๆของเธอเอาใส่ไว้ในกะลามะพร้าวอันนี้นะเดี๋ยวฉันจัดการเองนะเขาก็ ทำตามแล้ว เจ้า กาเนี่ย ก็รีบคาบกะลามะพร้าวบินไปเลยกาเป็นกาที่มีพลังมีความแข็งแรงมากไงสามารถที่จะคาบกะลามะพร้าวบินไปได้ <laughs> จริงๆแล้วโบยังไม่ได้เขียนแล้วมันยังไง <laughs> เสร็จจากนั้นเนี่ย สามตัวก็วิ่งไปก่อนที่แม่น้ำที่กำลังโมโหโกรธาโกรธเนี่ยจะมาพัด เอากระท่อมไปกับสายน้ำนะ แล้ว เจ้ากากับเจ้า ควายก็พาแม่งูกับลูกงูเนี่ย มาอยู่ที่ใต้ต้นมะพร้าว นะคะอยู่ที่ใต้ต้นมะพร้าวกลางทุ่ง โบ๊ทจำไม่ได้ว่าโบ๊ทแต่ง <laughs> ทุ่ง ทานตะวันไว้ยังไงวะ <laughs> แต่งเองลืมเองเว้ยก็ประมาณนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าคืนนี้เธอนอนที่นี่กันก่อนนะแม่งูกับลูกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากอาหารกลางวันแล้วเนี่ย ฉันกับเจ้ากา จะมาช่วยเธอสร้างกระท่อมหลังใหม่นะจ๊ะแม่งูหลับให้สบายนะเดี๋ยวโบ๊ทขอดูก่อนว่าเขียนเกี่ยวกับทุ่งทานตะวันไว้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เราเองลืมเองเว้ย <laughs> มันมีทุ่งทานตะวันอยู่ด้วยอ่ะทุกคน น่าจะเป็นเดี๋ยวนะโบ๊ทหาไม่เจอว่ะมันไม่มีสมาธิในการอ่านไง จำคลับคล้ายคลับคาว่าป้าโอ๊ตอ่ะเขียนไว้ว่ามันมีต้นมะพร้าวอยู่กลางทุ่งทานตะวันนะไม่ใช่ทุ่งนานะทุ่งนามันก็จะเป็นธรรมดาเกินไปไงเพราะว่าควายก็ต้องอยู่กับทุ่งนาใช่ป่ะมันก็เลยให้เป็นมีต้นมะพร้าวอยู่กลางทุ่งทานตะวันแล้วเจ้ากากับเจ้า ควายเนี่ย ก็พา แม่งูกับลูกลูกคือยังเป็นไข่อยู่นะมานอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวกลางทุ่งทานตะวัน คือภาพมาไม่ครบไงคนเล่าก็เลยเมา ก็จบด้วย happy ending นะคะทุกคนนะคะแล้วถ้าคุณสนใจที่จะฟัง ตอนนี้โบ๊ทยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแล้วคุณมาฟังอ่ะ คุณก็ไปหาดูแล้วกันถ้าคุณเห็นวิดีโอที่ช่องโอ๊ตนะคะ ก็แสดงว่าโอ๊ตเสร็จสรรพสมบูรณ์เรียบร้อยที่จะอ่านแล้วนะ ก็จะได้ดินนะคะวันนี้ก็ มาเล่านิทานให้ฟังกันเท่านี้ก่อนนะคะแล้ว มีเรื่องอะไรที่พร้อมจะเล่าก็จะค่อยๆเล่าให้ละกันแต่คงใช้เวลาสักเล็กน้อยนะคืออารมณ์ศิลปินมันมาหายหายไง เอาละค่ะขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ ไปละ บ๊ายบาย